ครับผม วันนี้เราก็มาดูเครื่องรดน้ำนะครับจริงๆเราก็ทำแบบนี้ไปหลายเวอร์ชันแล้ว มีทั้งแบบมี timer และไม่มี timer นะครับ ถ้ามี timer ก็ตั้งเวลาได้มีโหมดให้เลือกนั่นเอง ว่าจะให้เป็น timer หรือเป็น auto auto นี่เราจะวัดความชื้นนะครับ ในดินด้วยหัว probe ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว timer เนี่ย ตัว timer มัน จะวัดก็คือจะตั้งเวลาให้มันทำงานเป็นช่วงเวลานะครับ2ช่วงเวลาอะไรอย่างนี้เราทำไปหลายชุดแล้วนะครับ เป็น5ช่องก็มี3ช่องก็มี4ช่องก็มี คือมันจะดีแค่ไหน ถ้าเกิดว่า จากที่เราปกติเราเนี่ยต้องซื้อลงทุนซื้อตู้เดียว แต่ควบคุมได้แค่แปลงเดียว กับแบบเนี้ย ตู้เดียว แต่สามารถคุมแยกอิสระได้หลาย ๆ แปลง ในกรณีนี้เราทำไว้3แปลงนะครับสำหรับ controller ตัวนี้ ก็คือเรามีฟาร์ม3ฟาร์มหรือ3ไร่หรือ3แปลงหรือจะแบ่งยังไงได้ มันอิสระจากการ3ตัวเลย เหมือนเราซื้อ3กล่องนั่นเอง ก็คือเหมือนเราซื้อเซ็นเซอร์3ชุด ชุดหนึ่งสามารถตั้งความชื้นต่ำและสูงได้นะครับ ทั้ง3ชุดเลย แล้วก็ตัดต่อของใครของมันอิสระเลยนะครับ จะดีมากเลย ก็คือเหมือนเราลงทุน แค่ครั้งเดียว แต่สามารถใช้ตามจำนวนที่เรามีแปลงทั้งหมดได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูการใช้งานกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมี เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์3หัวนะครับ ก็ตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยต่อสายเพิ่มได้ เพราะมันไม่มีขั้วต่อใช้งานนะครับ ก็คือเป็นบวกเป็นลบไม่มีนะครับ ก็คือสามารถกลับทิศทางสายได้ ต่อสายเพิ่มได้นะครับ ระยะสาย ได้ยาวมากหรือแทบไม่จำกัดนั่นเอง เพราะว่าเราใช้การวัดความต้านทานในดินนะครับ จะยาวแค่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถ วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เพื่อสั่งให้มันทำงาน นั่นเอง ก็คือเราไม่จำเป็นต้อง เพราะว่าค่าที่เราคำนวณมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่สามารถวัดเป็นความชื้นสัมผัสได้นะครับก็จะมีโพสที่1โพสที่2โพสที่3ก็คือ3ชุดนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็น output นะครับ ก็จะมีเขียนบอกไว้เรียบร้อยเลยชัดเจนว่า input 220 ไฟ AC นะครับ เราก็เอาไฟ AC เข้าตรงนี้ ก็คือไฟบ้านเรานะครับ ไฟบ้าน ทีนี้ output เนี่ยเราก็ tap จากไฟบ้านมานั่นเอง ก็คือไฟที่เราใส่ชุดเนี้ย ถ้าเป็นรุ่นไฟ DC ผมทำเป็น2รุ่นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นไฟ DC ใช้กับโซลาร์เซลล์เนี่ย เราก็สามารถเอาไฟ DC ที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ เข้าตรง input ได้เลย เพราะว่าตรง output เนี่ยมันก็จะตัดต่อมาจากไฟที่เราจ่ายเข้าไปที่มาจาก input นั่นเอง ไอไฟ output ทั้งทุกช่องเนี่ยจะดึงมาจาก input ก็คือมาว่า tap หรือแยกมาจาก input นั่นเองนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ตัดต่อเอาโทษทีฮะดู โดยใช้อุปกรณ์ตัดต่อนะครับ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไว้เมื่อกี้นี้มันเลยดู ก็คือ input เราใส่เท่าไหร่ output มันก็จะเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราใช้อุปกรณ์ตัดต่อที่เป็น ใช้อิเล็กทรอนิกส์มาในการควบคุมนั่นเองนะครับ หรือที่เรียกว่าพวกสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์รีเลย์หรือ solid state relay เพื่อมาควบคุม output ซึ่งไฟที่มาตัดต่อเนี่ยก็จะมาจาก input นั่นเอง ทีนี้ตรงนี้จะเป็นไฟแรงสูงทั้งหมดเลยนะครับ ก็ จะเป็นก็คือตรงเนี้ยมันจำไฟที่มาจาก input นั่นเอง ก็คือเป็นไฟ 220 ตัวนี้ก็จะเป็น output นะครับ 3 ช่อง ก็คือผมต่อหลอดไฟไว้ test จริงๆจะเป็นปั๊มน้ำหรือเป็นอะไรก็ได้ ตอนนี้ใช้ solid state relay ที่ 20 แอมป์นะครับ 25 แอมป์นะครับ แต่ maximum 10 แอมป์กำลังดี ก็คือพวกปั๊มน้ำตู้ปลาหรือปั๊มตัวใหญ่ๆก็ได้ แต่ถ้าเป็นปั๊มตัวใหญ่เลยเราอาจจะต่อ magnetic กันนะครับ magnetic แล้วก็ขยายออกไปเป็นปั๊มแรง 2 แรง 3 แรงก็ว่าไปนะครับ ได้หมดเลย อันนี้ก็ทดลองโดยการหลอดไฟนะครับ โดยใช้การใช้หลอดไฟนะครับ ก็คือช่องที่ 1 ช่องที่ 2 และช่องที่ 3 output จะเขียนไว้เรียบร้อยเลย output 220 นะครับ input 2 output นะครับโพบนะฮะ อุปกรณ์มีเท่านี้นะครับผม ทีนี้เราก็มาดูการทำงานกันก่อนเลย ก็เปิดไฟนะครับ นี่ครับ เปิดไฟเครื่องก็แจ้งแล้วนะครับ โอเค ไฟติดทั้ง3ดวงแล้วนะครับ output ทำงานทั้ง3ช่องนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็ที่หน้าจอก็จะกดบอกเลยว่า มันถ้าเกิดเราไม่กดเนี่ย มันก็จะซูมเปลี่ยนไปทีละตัวนะครับ ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3นะครับ นี่ชุด1ชุด2ก็จะบอกการตั้งค่าของชุดนั้นๆไว้ว่าตั้งไว้ที่เท่าไหร่และ สถานะทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการรอมันหรือเราต้องการดูเฉพาะเราก็สามารถกดซ้ายขวานะครับ left กับ right นะครับ เพื่อที่จะเลื่อนได้นะครับ มี3ช่องนะครับ ก็คือ3ฟาร์มหรือ3 node นั่นเอง กดบน กดล่างดับหน้าจอ กดบนเปิดหน้าจอนะครับ ในกรณีที่ของเราเนี่ยมันจะมีโปรแกรมในการดับหน้าจอเพื่อพัก หน้าจอนะครับ ถ้าเกิดเราแบบว่าจะเปิดเราก็กด enter หรือกดอะไรก็ได้สักปุ่มหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีเมนูให้ตั้งเวลาดับจอได้ด้วยอัตโนมัตินะครับทีนี้ก็ดูนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นเรา node ที่1นะครับ node ที่1ตั้งไว้น้อยกว่า25ถึง30นะครับ น้อยกว่า25อะไรก็ดูนะครับ เราจะดับเป็นดวงนี้นะครับ ทดลองด้วยกันนี้ครับจิ้มน้ำ node ที่1นะครับไฟดับ node ที่1นะครับอันนี้คือ node ที่1จะติด นะครับใน node ที่2 node ที่3เรายังไม่ได้มีการวัดความชื้น การทำงานก็คือไอตัว H ตัวแรกเนี่ยคือน้อยกว่าตัวเลขตัวแรกนี่คือน้อยกว่าครับอย่างนี้ถ้าน้อยกว่า25ทำงาน ถ้ามากกว่า30ก็จะหยุดทำงานอย่างนี้นะครับ ฮะ ก็คือมีเลข2ค่านั่นเองก็คือค่าด้านสูงและด้านต่ำ ไออย่างตัวอย่างนะครับ H นี่คือความชื้น ถ้าน้อยกว่า45 อันนี้น้อยกว่า 25 ให้ทำงาน และจะหยุดเมื่อมากกว่า 30 นะครับ อันนี้คือการทำงาน สถานะก็คือตัว P นั่นเอง กระพริบเนี่ยคือทำงานนะครับ ถ้าหยุดกระพริบจะเป็นสัญลักษณ์ขีดขีดเครื่องหมายลบ ก็คือหยุดเครื่องหยุดทำงานนั่นเอง ดูนะครับ เครื่องหยุดทำงานจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เครื่องทำงานจะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเซนเซอร์ตัวที่ 1 ทีนี้มันก็จะคล้ายๆกันทุกตัวเลย ก็ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะโชว์แต่ละหน้าก็จะสลับไปเรื่อย ตัวที่ 2 นะครับ ก็จะสลับแบบนี้ ตัวที่ 2 นี่ก็ตัวที่ 3 ก็คือแต่ละตัวตั้งค่าไว้จะไม่เท่ากันนะฮะ ตัวที่ 3 ก็ โอเคนะฮะ ก็คือแต่ละตัวเนี่ยเราตั้งไว้ไม่เท่ากัน อย่างตัวอย่างในกรณีนี้คือตัวที่ 1 จะเป็นน้อยกว่า 25 ถึง 30 ตัวที่ 2 น้อยกว่า 35 ถึง 40 นะครับ และตัวที่ 3 ก็จะเป็นน้อยกว่า 45 ถึง 50 อะไรอย่างนี้นั่นเองฮะ ก็คือค่าทางซ้ายเนี่ยเป็นค่าด้านต่ำค่าทางขวาคือค่าด้านสูง เราต้องการให้มันเหลือช่วงตรงกลางไว้กันความชื้นมันขึ้นลงอย่างรวดเร็วนะครับ ในกรณีที่เราใช้กับพื้นทรายหรือแกลบ อันนี้คือรดน้ำตามแปลงอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูที่เมนูกันบ้าง เราก็กด select นะครับ ก็คือปุ่ม enter นั่นเอง เราให้เป็น enter นะครับ select ซ้าย ขวา บน ล่างนะครับ อันนี้ในกรณี reset ที่เครื่องมีปัญหานะครับ ปุ่ม reset RST นะครับ กด select นะครับ เข้าเมนู setting เครื่องก็จะดับตัดการทำงานทั้งหมดนะครับ ก็จะมี 3 เมนูหลักๆเลยตรงนี้ เมนูที่ 1 set cut off ก็คือ set จุดตัดของความชื้นต่ำและสูงนะครับ เมนูที่ 2 ก็ตั้งค่า LCD นะครับ หน้าจอให้ไฟดับนะครับ เมนูที่ 3 ก็ออกหมดแล้วนะครับ กดบนล่างนะครับ เพื่อเปลี่ยนเมนู สัญลักษณ์ในการเลือกเมนูก็คือตัวแรกนะครับ ก็เมนูที่ 1 เรากดขวาเพื่อเข้า กดซ้ายเพื่อออก ก็เหมือน next กับ next กับ back นะครับ ถัดไปแล้วก็ back ย้อนกลับ กดมาเมนูแรก กดถัดไป ที่เมนูแรกเนี่ยมันจะมี 3 โหนดเราก็เลื่อนเพื่อจะเปลี่ยนโหนดได้บนล่างนะครับ แต่ละโหนดก็จะมีให้ตั้งว่าความชื้นด้านต่ำเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับในกรณีนี้ ตัวอย่างโหนดที่ 1 ความชื้นด้านต่ำ25 ความชื้นด้านสูง 30 ก็จะตั้ง 25 ถึง 30 นะครับ ไอ้เครื่องก็จะทำงานต่ำกว่า 25 เมื่อถึงความชื้น 30 เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือของโหนดที่ 1 โหนดที่ 2 ก็ลักษณะเดียวกันเลย เราเวลากดบนล่างเพื่อจะเลือกโหนดที่จะตั้งนะครับ ถ้าจะตั้งโหนดสมมติตั้งโหนดที่ 2 กดขวานะครับ มันจะกระพริบที่ด้านต่ำก่อน กดขวาอีกครั้งหนึ่งจะพริบที่ด้านสูง หรือกดซ้ายเพื่อกลับมาพริบด้านต่ำนะครับ ตั้งค่าก็กดบนล่างนะครับลักษณะนี้ นะฮะกดขวาก็กดบนล่างเหมือนกัน เวลา save ก็กด select นะครับเครื่องก็จะ save เราจะไปตั้ง node อื่นก็ได้นะครับ แค่นี้เองครับผม กดกลับมากดซ้ายนะครับถัดย้อนหลังก็คือกลับนั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็น LCD กดขวา เครื่องก็จะถามก็โชว์ค่าเดิมก่อนว่า3นาทีนะในการดับจอ กดขวาอีกครั้งหนึ่งมันก็จะกระพริบเพื่อให้เราตั้งค่านะครับ ตั้งเป็น5ปุ๊บมันก็ save เดี๋ยวกดซ้ายออกนะครับ แล้วก็มาเมนูออกกด enter นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าก็มีแค่นี้ นะครับ อันนี้ก็ นะฮะอันนี้เมื่อกี้เราตั้งไว้31ถึง41นะครับ ก็คือเครื่องมันจะจำไว้เมื่อว่าดับไฟหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะจำค่าที่เราตั้งไว้นะครับ นี่นะครับผม อันนี้คือตู้มันนะครับ เป็นตู้กันน้ำ ครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สงสัยก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรก็ตามรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปเลยครับผม ขอบคุณครับ